เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยานะผู้ชมได้เลือกซื้อกันครับคันนี้เป็น Honda City ครับปี04 กับราคาเพียง 39,000 บาทท่านเอง เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวครับ เครื่องเกียร์ดีครับปกติเลยใช้งานด้วยปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้สบายช่วงล่างก็ยังดีแอร์เย็นเจี๊ยบ ตัวสีอาจจะมีตำหนิหรือรอยบ้างครับตามกันชนได้ครับทำสีชิ้นหนึ่งก็สวยครับ ชิ้นอื่นยังปกติเงางามสวย 39,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มๆครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วม พิกัดดูรถอยู่ลพบุรีครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้เครื่อง Vtec นะครับเกียร์ออโต้ ภายในยังโอเคครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็เอาใช้งานคุ้มๆ เบาะผ้า นะครับเบาะผ้าไม่ขาด ห้องเครื่องเดิมๆตะเข็บซ้ายขวารูน็อตยังกลมครับคานบางๆไม่มีชนหนักครับ อาจจะมีริ้วรอยสีบ้างครับตามรูปเลยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนพิกัดดูรถอยู่ลพบุรีเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ